สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาออกมื้อแลงนี้เนาะค่ะ วันที่สิบเก้าเนาะ วันที่สิบเจ็ดค่ะ ประวัติของเลขล็อกอุดร เลขล็อกอุดร บนออกห้าสี่สามค่ะ ล่างออกศูนย์ห้า วิ่งรูด สายวิ่งสายรูดเป็นจังใด แล้ว เอฟ ซี มีไผตามเลขล็อกอุดรบ่ค่ะ ของเพิ่นเข้าตัวนินตัวเจาะเด้อค่ะ ศูนย์ห้าแต่ของเพิ่นห้าศูนย์เนาะ เลขล็อกอุดรค่ะ อ่า เฮามาไปต่อกันมื้อนี้เนาะค่ะ ไผยังบ่ทันได้ทันหมานเนาะ เจ๊ตากะหมานแน่อยู่ค่ะ ได้อยู่ หากบ่ได้หลายดอก หมานอยู่ อ่า เฮามาหมานมาโชคดีไปนำกัน เลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดร ลาวพัฒนามื้อแลง เอฟ ซี เพิ่นถามมาอยู่เนาะ เจ๊ตาก็สิตอบในคลิปนี้ล่ะค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้หลายเนาะ พอได้ชื่นใจจักหน่อย เอามาตามต่อไปนำกันมื้อแลงเนาะค่ะ ไผยังบ่ทันได้ ไผยังบ่ทันได้มาไป พิจารณาเอา เลขล็อกอุดรค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา เก้า กับ สอง สองตัวสี่หางค่ะ เก้าสอง เก้าหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด เบิ้ลจะมี เก้าเก้า สองสอง สามตัวสามหาง เก้าสองเจ็ด สองเก้าหนึ่ง สองสองแปด วิ่งรูดล่องเก้าเด่นสองค่ะ สองตัวสองหางเพิ่นเน้นให้มา เก้าสองค่ะ กับ สองเจ็ด สามตัวหนึ่งหางค่ะ เก้าสองเจ็ด แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะ อ่ากราบขอบคุญขอบคุณเลขล็อกอุดรหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คลิปนี้ก็จะมีสี่คนเนาะค่ะ สี่ท่าน จะมีของเจตาแต่เจตาจะรุ่นรุ่นหมู่จักหน่อย พอของเจตาเข้าตาอันวิ่งรูดเนาะ บ่เข้าคือของเพิ่น เดี๋ยวจังเบิ่งของเจตาเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะ เดี๋ยวแนวทางมาวางเนาะ จะมีสี่ท่านค่ะ จะมีอเพชร อเพชรเลขล็อกอุดร เลขลับน้ำโสม รอติดตามค่ะ เลขลับน้ำโสมแล้วก็เจตาพารวยค่ะ เอามาไปต่อค่ะ มาไปต่อ แคปหน้าจอเลขล็อกอุดรเราไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อ อเพชรของอเพชรก็หลุดไปอยู่ค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนอเพชรเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางของเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ เจตาให้กำลังใจอเพชรคือเก่าเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็มีแต่ผู้เป็นตาฮักดอกค่ะ เพิ่นเข้ามา ให้กำลังแรงใจเนาะ ให้กำลังใจทางช่อง ให้กำลังใจทางแนวทางหลายๆท่านหลายๆเซียนที่เอาแนวทางมาวางเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้กำลังใจ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาตามต่อกับอเพชรเนาะค่ะ มือใหม่วันใหม่มือนี้ไปต่อ วันที่สิบเก้าเป็นวันศุกร์เนาะ ไปต่อค่ะ ไปต่อกับอเพชรเนาะ ลาวพัฒนาวิ่งลูดเพิ่นให้มาหกกับสามค่ะ สองตัวสี่หาง หกหนึ่ง หกศูนย์ สามเจ็ด สามแปด เบิ้ลจะมีหกหก กับสามสาม สามตัวสามหางค่ะ หกสามเจ็ด สามหกศูนย์ สามสามแปด วิ่งลูดเด่นหกรองสามค่ะ สองตัวเพิ่นเน้นให้สองหางเด้อค่ะ สองศูนย์ เอ้ย สองศูนย์พอนะ ป๊าด พี่น้อง ขออภัยหลายๆ หกศูนย์ค่ะ หกศูนย์ กับสามเจ็ด สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ สามหก ศูนย์ หกศูนย์คักๆ ไปว่าตัวอื่นซื้อบ่ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะตามต่อกับอเพชรเนาะค่ะ มือแรง สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อ เป็นของเจตาค่ะนี่ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ของเจตาสองตัวไม่มาเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ สายวิ่งสายหลุดเป็นจังใด คันยังมีผู้ใดตามเจตาอยู่เนาะ ยังมีไผตามอยู่สายวิ่งสายหลุด อ่า จับตามอง เอาที่เราชอบค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางค่ะ เข้าไปวิ่งรูดเข้าหา หาบนหาล่างอยู่เด้อพี่น้อง หาบนหาล่างเนาะ รูดของเจตา มาไปต่อไปไม่มือแรงค่ะ สองทุ่มครึ่ง เป็นวันที่สิบเก้ามือแรง ไปลุ้นกันต่อ เตรียมแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับเจตาพารวยเนาะค่ะ อ่ะวิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด เจตาให้แปด กับห้าค่ะ สองตัวค่ะสองตัวสี่หาง หกแปด แปดหกแปดเจ็ดห้าสี่ห้าสามค่ะ เบิ้ลแปดแปดห้าห้าสามตัวค่ะแปดห้าสามห้าแปดเจ็ดแปดแปดห้าค่ะ วิ่งรูดเจตาเด่นแปดเด้อค่ะเด่นแปดรองห้า สองตัวนี้เน้นแปดเจ็ดกับห้าสามค่ะ สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ เจตาเน้นหางเดียวแปดห้าสามค่ะ อ้าวใครชอบกระจัดค่ะ จะไปต่อกับเจตามือแรงสองทุ่มครึ่งเนาะ มีเขามีรุดค่ะ บ่รุดดอกเนาะมือแรงเนาะ เอฟซีว่าจังใด <laughs> เอาใจซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาใจซอยเจตาในเด้อ <laughs> ให้สองตัวเข้าสามตัวเข้าบัดติ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาโอ้ยตาหักกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะมีกำลังแรงใจขึ้นเนาะ มีกำลังใจดี วางแนวทางอีกต่อไปเอาใจช่วย เจตาเอาใจซอยแนวทางหลายๆเสี้ยนคือกันค่ะ เอามาไปต่อค่ะมาไปต่อแคปหน้าจอยัง แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของ เลขลับน้ำโสมค่ะ ของเพิ่นเข้าอยู่เด้อค่ะเลขลับน้ำโสมบ่ทันได้หลุดเนาะ เลขลับน้ำโสม เอฟ ซี สายวิ่งสายหลุด ใครจะตามก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะเอาไปพิจารณามื้อแลง เลขลับน้ำโสมค่ะ เพิ่นเข้าไปซีเนาะที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ดค่ะประวัติของเพิ่นให้เบิ่งน้อยนึงเนาะค่ะ เบิ่งงวดเดียวพอ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เอาไปต่อวันใหม่เนาะ ไปต่อวันใหม่ค่ะมือใหม่มือแรง เอามาไปลุ้นกันใหม่กับ เลขลับน้ำโสมค่ะลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา สี่ค่ะ สี่กับหนึ่ง สองตัวสี่หางสี่หกสี่เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสองเบิ้ลจะมีสี่สี่กับหนึ่งหนึ่งค่ะสามตัวสี่หาง สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่หก สี่หนึ่งเจ็ด วิ่งรูดของเพิ่นเด่นสี่ค่ะเด่นสี่รองหนึ่ง สองตัวค่ะสองตัว สองตัวเพิ่นเน้นให้สี่หกกับ หนึ่งสามค่ะ สามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสี่ หกค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้ว เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังของเจ๊ตาเนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เอามาตามกันต่อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ อ่า เลขลับน้ำโสมค่ะ ไผจะตามก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามของเพิ่นเตรียมแคปหน้าจอเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ โชคดีมื้อแลง กับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ